พระองค์ทรงสร้างสรรค์ภาพยนตร์ทรงถ่าย หรือภาพยนตร์อัมพรทรงคุณค่า ผ่านแผ่นฟิล์มหลายร้อยม้วนด้วยฝีพระหัตถ์จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติ ซึ่งจะมีเรื่องใดบ้าง และแต่ละเรื่องราวจะมีเนื้อหาอย่างไร และการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติคืออะไร ใช้หลักเกณฑ์ใดในการพิจารณา ในการคัดเลือกภาพยนตร์ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติ ไปติดตามรับชมกันค่ะ
STOUstorian Podcast เรื่องเล่าจากจดหมายเหตุและสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาระดีๆที่ฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ STOUstorian Podcast รายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจดหมายเหตุมหาวิทยาลัย และสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ พบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ สิบแปด กับดิฉันนางสาวภัทราวดีพลบุญ นักเอกสารสนเทศ สำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ เราได้ทราบไปแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สนพระราชหฤทัยในการถ่ายภาพยนตร์ และทรงมีบทบาทสำคัญอย่างในการพัฒนาและสนับสนุนกิจการภาพยนตร์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์ พระองค์ทรงสร้างสรรค์ภาพยนตร์ทรงถ่าย หรือภาพยนตร์อัมพรทรงคุณค่า ผ่านแผ่นฟิล์มหลายร้อยม้วนด้วยฝีพระหัตถ์จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติ ซึ่งจะมีเรื่องใดบ้าง และแต่ละเรื่องราวจะมีเนื้อหาอย่างไร และการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติคืออะไร ใช้หลักเกณฑ์ใดในการพิจารณา ในการคัดเลือกภาพยนตร์ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติ ไปติดตามรับชมกันค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด สนพระราชหฤทัยในการถ่ายภาพนิ่งและภาพยนตร์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว พระราชนิยมในเรื่องนี้ยิ่งเด่นชัดขึ้น ดังจะเห็นได้จากการเสด็จพระราชดำเนินตามสถานที่ต่างๆ พระองค์ทรงมีกล้องถ่ายภาพยนตร์ขนาดเล็กติดพระหัตถ์เสมอ เพื่อทรงบันทึกเหตุการณ์สำคัญด้วยพระองค์เองค่ะ ในระยะแรกโปรดเกล้าให้เรียกภาพยนตร์ทรงถ่าย ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทรงเปลี่ยนเป็นชื่อภาพยนตร์อัมพร ตามนามของพระที่นั่งอัมพรสถานที่ประทับ สำหรับภาพยนตร์อัมพรสามารถแบ่งเนื้อหาของภาพยนตร์ได้สี่ประเภท ได้แก่ภาพยนตร์พระราชพิธีสำคัญที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไทย ภาพยนตร์สารคดี ภาพยนตร์บันเทิง และภาพยนตร์บันทึกเหตุการณ์ทั่วไปค่ะ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ทำให้ภาพยนตร์ทรงถ่ายได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติจำนวน ห้า ครั้ง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับมรดกภาพยนตร์ของชาติกันนะคะ มรดกภาพยนตร์ของชาติเป็นโครงการของหอภาพยนตร์องค์การมหาชน เพื่อขึ้นทะเบียนภาพยนตร์ที่มีคุณค่าของชาติ และเสี่ยงต่อการสูญเสีย ซึ่งมีการจัดโครงการขึ้นทุกปีค่ะ และจะประกาศรายชื่อภาพยนตร์ปีละครั้ง ในปีปัจจุบันมีเกณฑ์ในการคัดเลือกดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทรงจำ สอง มีคุณค่าทางศิลปะภาพยนตร์ สาม มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สี่ มีบูรณภาพ คือมีความสมบูรณ์ครบถ้วนของผลงานภาพยนตร์ ตรงตามฉบับของผู้สร้างสรรค์ค่ะ ห้า มีความเสี่ยงต่อการสูญเสีย หรือยากแก่การหาทดแทน และข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อ หก มีอิทธิพลต่อคนและสังคม มรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ได้รับการขึ้นทะเบียน สอง เรื่อง หนึ่ง ภาพยนตร์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือว่ามีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทยเป็นอย่างมาก โดยเป็นการบันทึกพระราชพิธีเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับเป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกภาพยนตร์พระราชพิธีสำคัญตามโบราณ ราชประเพณีของไทย โดยภาพยนตร์นี้ได้ตัดต่อให้สั้นลงจากฉบับที่ฉายจริงในโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วพิมพ์ย่อเป็นฟิล์ม สิบหก มม เพื่อจำหน่ายแก่ผู้ที่สนใจเก็บไว้เป็นที่ระลึก โดยมีหลักฐานในหนังสือพิมพ์สยามราช ระบุว่าภาพยนตร์ที่ฉายจริงในโรงภาพยนตร์วังพญาไทนั้นมีจำนวน ห้า ม้วน ถ่ายด้วยฟิล์ม สามสิบห้า มม ความยาวน่าจะอยู่ที่ราว หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งเป็นฉบับสมบูรณ์ที่ได้รับการเผยแพร่โดยทั่วไป แต่เป็นฉบับที่ยังไม่ถูกค้นพบค่ะ ต่อมาเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีการค้นพบเศษฟิล์มที่เหลือจากการตัดต่อขนาด สามสิบห้า มม ชนิดไนเตรต ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศและรายละเอียดเหตุการณ์ในพระราชพิธีที่ไม่พบในภาพยนตร์ฉบับที่ทำจำหน่าย ซึ่งทางหอภาพยนตร์ได้นำมาเรียบเรียงเนื้อหาใหม่ แปลงสัญญาณเป็นดิจิทัล แล้วทำการเผยแพร่มีความยาว สามสิบ นาทีค่ะ ต่อมาค่ะเป็นภาพยนตร์พระราชพิธีเฉลิมพระราชวงศ์จักรีและกรุงเทพมหานคร อันสถาปนามาครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีการบันทึกงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ได้รับการสถาปนาเป็นราชธานีเมื่อปี พศสองพัน สามร้อยยี่สิบห้า โดยเป็นการบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีบวงสรวงณท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ สี่ เมษายน ไปจนถึงพิธีฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันที่ ห้า เมษายน และพิธีเปิดพระประถมบรมราชานุสรณ์ รวมถึงพิธีเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยภาพยนตร์นี้สร้างขึ้นในนามคณะภาพยนตร์เสียงศรีกรุง ของพี่น้องตระกูลวสุวัฒน์ นำโดยมานิตและเภาวสุวัฒน์ ซึ่งได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นผู้ถ่ายทำภาพยนตร์เสียงบันทึกเหตุการณ์สำคัญนี้ เพื่อเผยแพร่ให้ราษฎรได้รับชมในโรงภาพยนตร์ โดยจัดทำเสียงบรรยายทั้งภาษาไทย อังกฤษ และจีน ในขณะเดียวกันยังมีตัวอักษรหรือ Intertitle แบบภาพยนตร์เงียบ บรรยายควบคู่ไปตลอดทั้งเรื่อง ต่อมาค่ะ เป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่สาม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ขึ้นทะเบียนจำนวน สอง เรื่อง เรื่องแรกนะคะ ภาพยนตร์แหวนวิเศษ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่านิทานของลุง เป็นภาพยนตร์ที่กำกับโดยนายน้อยสรศักดิ์ ซึ่งเป็นพระนามแฝงของรัชกาลที่เจ็ด ที่มาจากพระนามทูลกระหม่อมฟ้าน้อยของชาววัง เป็นภาพยนตร์ชนิดเดินเรื่อง โดยมีคำบอกเล่าจากหม่อมเจ้าการวิกจักรพันธ์ ซึ่งร่วมแสดงในบทอ้ายเก่ง ทรงเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนิพนธ์บทภาพยนตร์เรื่องนี้ ในเรือพระที่นั่งจักรี ขนาดเสด็จประพาสทางทะเล เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโปรดเกล้าให้เจ้านายเด็กๆที่ตามเสด็จเป็นตัวแสดงค่ะ ในส่วนการบรรยายเนื้อเรื่องของแหวนวิเศษเป็นหนังเงียบที่มี intertitle คั่นบอกความเป็นไป และบทเจรจาแต่ละฉาก ซึ่งแหวนวิเศษมีความมหัศจรรย์ที่กล่าวได้ว่าเป็นมรดกหนังเงียบ เรื่องเดียวที่สมบูรณ์ของชาติค่ะ สอง ภาพยนตร์เสด็จทอดพระเนตรมอญรำผี ปากลัด หนึ่ง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ในบรรดาฟิล์มภาพยนตร์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่เจ็ดกว่าร้อยม้วนที่เหลืออยู่ มอญรำผีเป็นผลงานฝีพระหัตถ์ทรงถ่ายที่โดดเด่นที่สุดม้วนหนึ่ง ในฐานะภาพยนตร์บันทึกพิธีกรรมและวิถีความเชื่อในพิธีกรรม รำผีมอญที่ชาวมอญปากลัดจังหวัดสมุทรปราการ ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำให้ได้รับประกาศให้ขึ้นเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติเป็นหลักฐานทางชาติพันธุ์ ทางมนุษยวิทยา ทางขนบประเพณี และยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไทยเป็นอย่างมากค่ะ มรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่สี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ขึ้นทะเบียน สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ ก็คือภาพยนตร์เสด็จอินโดจีน พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รัชกาลที่เจ็ดทรงบันทึกการเดินทางครั้งนั้นด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ เป็นภาพยนตร์ส่วนพระองค์ที่มีความยาวทั้งสิ้น เจ็ด ม้วน ประมาณ แปดสิบ นาที พระองค์ทรงถ่ายภาพยนตร์โดยละเอียดตลอดการเดินทางกว่า หนึ่ง เดือน ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญมากมาย เช่น ทรงบันทึกเหตุการณ์การแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมฟุตบอลสยามกับทีมไซ่ง่อน ถือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยที่เยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรก ความพิเศษของภาพยนตร์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่เจ็ดนี้ มีคุณค่าทำนองเดียวกับพระราชหัตถเลขาไกลบ้านในรัชกาลที่ห้า เพียงแต่รัชกาลที่เจ็ดพระราชนิพนธ์ด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ แทนที่จะเป็นปากกานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นภาพยนตร์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ถือเป็นภาพยนตร์เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ เพราะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรีที่เสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือถึงนครเชียงใหม่ รัชกาลที่เจ็ดทรงถ่ายเหตุการณ์ต่างๆด้วยพระองค์เองเป็นส่วนใหญ่ บันทึกสิ่งที่ทรงสนพระราชฤทัย ซึ่งได้ทอดพระเนตรระหว่างเสด็จพระราชดำเนิน ทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ ภูมิประเทศที่แปลกตา บ้านเมืองของราษฎร วิถีการดำรงชีวิต การลากซุงโดยช้าง กีฬาพื้นบ้าน และกีฬาสากล โดยทรงนำมาตัดต่อลำดับเหตุการณ์เป็นตอนๆ และจัดทำคำบรรยายเป็นข้อความระบุ แต่ละเหตุการณ์สำคัญตลอดเรื่อง ถือเป็นภาพยนตร์ส่วนพระองค์ในชุดแรกในสมัยรัชกาลที่เจ็ดที่เป็นหนึ่งในนักถ่ายภาพยนตร์สมัครเล่น จึงมีคุณค่าเปรียบดังนิราศส่วนพระองค์ที่ได้พระราชนิพนธ์ไว้ด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ และกลายเป็นจดหมายเหตุทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นภาพยนตร์การเสด็จเลียบหัวเมือง Royal Tour in Northern สยาม ส่วนที่ไม่ได้ใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ผู้สร้างเป็นกองภาพยนตร์เผยแพร่ข่าว กรมรถไฟหลวง ภาพยนตร์ชุดนี้เป็นการค้นพบเศษฟิล์มเนกาทีฟ สามสิบห้า มม ที่เหลือจากการตัดต่อภาพยนตร์เหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ แม้จะเป็นเพียงเศษที่เหลือใช้ แต่ภาพยนตร์ชุดนี้ทำให้เห็นถึงเค้าโครงและมุมมองของการนำเสนอข่าวเหตุการณ์สำคัญที่แตกต่างจากภาพยนตร์ที่ฉายจริง เช่น ขบวนแห่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าประตูเมืองเชียงใหม่ โดยประทับบนหลังช้าง ท่ามกลางขบวนช้างหลายสิบเชือกค่ะ ต่อมามรดกภาพยนตร์ของชาติ
ครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขึ้นทะเบียนหนึ่งเรื่อง ได้แก่
ภาพยนตร์โสกันต์พระองค์เจ้าจีรศักดิ์สุขประภาส พ.ศ. สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ภาพยนตร์ชุดนี้เป็นภาพยนตร์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถ่ายด้วยฝีพระหัตถ์และโปรดให้ข้าราชบริพารถ่ายความพิเศษคือเป็นการถ่ายไว้เป็นที่ระลึกที่กลายเป็นบันทึกความทรงจำของครอบครัวที่พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชนิพนธ์ไว้ด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นถึงพระราชพิธีเก่าแก่อย่างหนึ่งที่สืบทอดมายาวนานในราชสำนักสยามซึ่งปัจจุบันก็ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วค่ะ กล่าวได้ว่าในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะเป็นยุครุ่งเรืองของวงการภาพยนตร์ไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะพระองค์ทรงสนับสนุนกิจการภาพยนตร์ไทยจากพระราชนิยมส่วนพระองค์ด้วยการสร้างสรรค์ภาพยนตร์อัมพรที่บันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เองค่ะผู้ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักถ่ายภาพยนตร์สมัครเล่นที่ยิ่งใหญ่ก่อเกิดให้เป็นภาพยนตร์อัมพรที่ทรงคุณค่าและทรงเป็นความทรงจำอันล้ำค่าที่สำคัญของชาติหาชมได้ยากและควรค่าแก่การได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติสืบไป ท่านผู้ชมคะก่อนจะจบรายการขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการ STOUstorian Podcast ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube ของห้องสมุดมสธและ SoundCloud ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะซึ่งในครั้งหน้าเราจะคัดสรรสาระดีๆเรื่องไหนมาเล่าสู่กันฟังพบกันใหม่นะคะในทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ